ก็ต้องอาศัยข้าวน้ำโภชนาอาหารเหล่านี้นะโยม ถ้าขาดข้าวน้ำโภชนาอาหารไปแล้ว แต่ก็อาจจะไม่มีกำลังเมื่อไม่มีกำลังกายแล้วมันปฏิบัติธรรมมันก็ไปไม่ได้ลุกแต่ดึกตื่นแต่เช้า ตี 3 เศษ ท่านก็ลุกแล้ว ลุกแล้วแล้วก็มา ประพฤติมาปฏิบัติ มาปฏิบัติในรอบเช้ารอบดึกแล้วจะมีรอบสายอีกโยมต้องอาศัยกำลังเลย รอบสาย2 โมงเช้าถึง3 โมงเช้า แต่แล้วพักนิดหนึ่งก็มารับบิณฑบาตมาเพิ่มมาเติมกำลัง มาเพิ่มมาเติมกำลังให้กับท่านอีกนี่เห็นไหมโยม ภารกิจจิตของท่านก็มีมาก จิตของเรา ก็มีมากแต่เราสละ จิตที่อยู่จิตที่อย่างอื่นนะเราก็อุปถัมภ์เราก็อุปถากให้ข้าวให้น้ำโภชนาอาหาร ตามสมควร ตามสมควรแก่ในสิ่งที่เรามีอยู่ ในปัจจุบันนี้ก็พระสงฆ์สามเณร
ตักบาตรเสร็จแล้วก็ฉันเพลต่อ
ไม่ได้อยู่อดอดอยากอยาก ไม่ได้อยู่อดอดอยากเกิดจากศรัทธาญาติโยม ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการปฏิบัติ ที่ดี การปฏิบัติตัวที่ดีของพระสงฆ์ อยู่ในระเบียบอยู่ในพระธรรมวินัยของพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติอยู่เนืองนิดสวดมนต์ทำวัดอยู่เป็นประจำ อย่างนี้ไม่มีอดอยู่ตรงไหนอยู่ที่ใด ก็จะมา ดูแลร่วมด้วยช่วยกัน กับการ พระสงฆ์ของเรานะแต่ว่าเห็นเป็นสิ่งที่ดีเป็นจิตที่ชอบ นะเป็นจิตที่ชอบเป็นจิตที่ควรทำ นะเพราะว่าพระสงฆ์ มาปฏิบัติอย่างนี้นะไม่ได้ไปเป็นผู้ที่เบียดเบียน นะไม่ได้เป็นผู้ที่เบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่ นะเป็นผู้ที่มีจิตใจไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยเรือนแล้วนะแล้วก็ไม่เบียดเบียนนะบุคคลอื่นนะอยู่เป็นผู้ที่ ออกจากบ้านจากเรือน อันยาวนานและโยม นะ30 กว่าพรรษาท่านก็ยังสละมาร่วมปฏิบัติ20 กว่าพรรษาเป็นมหาก็มีอยู่ นะเป็นพระอาจารย์เป็นพระมหาก็มีท่านก็มาร่วมปฏิบัติ นะมาอยู่กลางดินกินกลางทรายหรือว่านอนในป่า นะพักจำวัดอยู่ในป่า นะไม่ได้สบาย ไม่ได้สบายเหมือนอยู่ในวัดเหมือนอยู่ที่วัด นะท่านผ่านมาแล้วผ่านมา
นี่สามเณรก็เลือก
ผ่าน
อาหาร
ร้อนผ่านหนาว นะเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวสำหรับท่านที่
ฉันพอประมาณต้องฉัน
บวชมานานแล้วผ่านประสบการณ์
ตรงนี้ญาติโยมนำกาแฟโอเลี้ยง
นะร้อนบ้างหนาวบ้าง นะเมื่อแรกๆวันแรกๆนี้รู้สึกว่าอากาศมันจะหนาว
ชานมเย็น ชาเขียว มาถวาย
หนาวมากด้วยไม่ใช่หนาวธรรมดา นะแล้วก็มาวัดวานกับวันนี้ก็เริ่มอากาศอบอุ่น